สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน และขอขอบคุณคุณเจ้าของลายมือที่ได้ให้ความไว้วางใจในการดูลายมือของคุณในครั้งนี้ คุณผู้หญิงที่เกิดวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ที่ตรงกับวันพุธปีจอช่วงกลางวันนั้น คุณจึงมีทั้งความเด็ดเดี่ยวและความกล้าอยู่ในคนเดียวกัน และมักจะเป็นคนมองการไกลเพื่อหาความสุขสบายให้กับตนเองในวันข้างหน้า และเมื่อคนเกิดปีจอที่มีเส้นชีวิตในมือที่มีความยาวปานกลาง พร้อมกับเส้นที่แสดงความเปลี่ยนแปลงให้เห็นนั้น และยังเกิดขึ้นทั้งสองมือ ก็คือความกล้าตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงของคุณนั้นมีสูง ก็ย่อมจะเป็นเรื่องปกติ ที่อยู่ในมือของคนที่มีความเป็นตัวของตัวเอง คุณจึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติตามประเพณีของครอบครัว เป็นลูกเป็ดที่ไม่ต้องเดินตามแม่เป็ด อีกทั้งเป็นเส้นที่แสดงให้เห็นถึงความรักอิสระ และไม่เคร่งครัดกับกิจวัตรมากนัก คุณจึงทำตัวราวกับว่า ถึงแม้ว่าเส้นทางของชีวิตจะถูกกำหนดมาแบบไหนก็ไม่หวั่น จะต้องก้าวข้ามผ่านสถานการณ์ต่างๆไปให้ได้ อุปนิสัยแบบนี้ของคุณจึงสามารถตอบคำถามเกี่ยวกับการทำงานของคุณได้เลยว่า คุณเหมาะกับงานอิสระมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายสิ่งของที่ซื้อมาขายไป หรือสินค้าที่คุณผลิตขึ้นเองก็ย่อมทำได้ แต่ขอให้มีความเป็นอิสระอยู่ในตัวที่คุณสามารถคิดเองทำเองได้เลย โดยไม่ต้องรอคำสั่งจากใครจะเหมาะที่สุด และอีกหนึ่งความหมายของมันก็คือ เส้นชีวิตที่ไม่เดินเป็นเส้นเดียว แต่มีช่วงขาดออกที่ไม่ต่อเนื่อง ก็คือนอกจากความหักเหของการทำงานแล้ว ก็อาจเป็นความเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับ แต่ไม่ต้องตกใจไปนะครับ เพราะความเจ็บป่วยนี้หากเกิดขึ้น จะเป็นความเจ็บป่วยที่รักษาหายได้ เพราะเป็นเส้นชีวิตที่มีเนินครอบครัวที่มีเส้นสนับสนุนเกิดขึ้นด้วย จึงเป็นอุปสรรคเล็กน้อยที่คุณไม่ต้องถึงกับกังวลกับมันมากนัก เพียงแค่คุณจะต้องใส่ใจกับการดำรงชีวิต กับอาหารการกินที่อาจนำความเจ็บป่วยนี้มา เพราะการใช้ชีวิตที่ไม่ดื่มของมึนเมา ไม่มีเหล้าบุหรี่ ก็ย่อมเป็นสุขภาพดีอยู่แล้วครับ เรื่องนี้หายห่วงได้ และอีกหนึ่งคำถามที่จะมาสนับสนุนการตัดสินใจของคุณ ที่คุณยังมีความลังเลอยู่ว่าหากจะเปลี่ยนงานจากงานที่ทำอยู่นี้ แล้วไปทำงานที่อิสระกว่านี้ดีหรือไม่ ในมือข้างขวาของคุณจะเห็นเป็นเส้นชีวิตที่แบ่งออกเป็นสามส่วนด้วยกัน ส่วนที่หนึ่งกับส่วนที่สองที่เราได้เข้าใจกันไปแล้วในตอนแรกก็คือจุดหักเหและความเปลี่ยนแปลง และส่วนที่สามด้านล่างนี้ก็ยังมีความหมายถึงการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นด้วยเช่นกันครับ และส่วนมากจะเกิดกับการงานสำหรับคนที่ยังเป็นโสดอยู่ เมื่อเส้นวาสนาเป็นเส้นตรงที่เริ่มต้นมาจากเนินจันทร์ ก็แสดงว่าการเปลี่ยนแปลงจะมีความสำเร็จ และเส้นชีวิตที่แตกออกช่วงล่างนี้ ก็ทำสองหน้าที่ด้วยกัน คือหน้าที่ที่เป็นเส้นวาสนาที่มารองรับสนับสนุนความสำเร็จของคุณ ของเส้นวาสนาที่เป็นเส้นตรงนี้ด้วย และเส้นสนับสนุนขนาดเล็กที่เกิดขึ้นด้านในที่อยู่บนเนินสุข ก็ทำหน้าที่เป็นเส้นสนับสนุนอีกแรง ทั้งหมดนี้แปลออกมาได้ว่าการเปลี่ยนงาน การย้ายที่อยู่ หรือการเดินทางไกล จะมีความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นกว่าเก่า และถ้าหากคุณกำลังคิดที่จะเปลี่ยนงานอยู่ ก็อย่าลืมว่าคุณจะต้องมีความพร้อมด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินออมก็จะต้องมีมารองรับในความไม่แน่นอนของรายได้ในช่วงแรก และงานใหม่ที่คุณกำลังจะเปลี่ยนไปทำนั้น ก็ควรจะต้องมีความรู้ความสามารถดีพอที่จะไปแข่งขันกับเขาได้ หรืออาจจะต้องไปเรียนเพิ่มเติม ก็จะต้องมีความรอบคอบด้วยนะครับ เพราะนี่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิตเลยก็ว่าได้ และถ้าหากคุณยังอยู่ในช่วงอายุปีที่ สามสิบเก้า ถึง สี่สิบ ปีนี้ ภายในปีนี้ดวงของคุณยังไม่เด่นชัดเท่าไหร่ครับ หากจะเปลี่ยนไปในช่วงนี้ก็จะต้องมีความมั่นใจมาก และจะต้องเผื่อเวลาไปเรียนรู้งานใหม่ จนกว่าจะถึงปีที่ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด และ สี่สิบสอง ของคุณ สาม ปีนี้เป็นปีที่คุณก้าวหน้าขึ้น และปีที่ สี่สิบสี่ ถึง สี่สิบแปด ก็เป็นช่วงที่ก้าวหน้าอีกครั้ง หากคุณทำสำเร็จในช่วงแรกก็คือช่วง สี่สิบ ถึง สี่สิบสอง ปีของคุณ ก็จะไปมีความก้าวหน้าสูงสุดในปีที่ สี่สิบสี่ ถึง สี่สิบแปด ปีนะครับ แต่ถ้าหากช่วงแรกของคุณยังไม่มีความสำเร็จเกิดขึ้น คุณก็ยังจะมีช่วงหลังตอนอายุ สี่สิบสี่ แล้วนะครับ เมื่อถึงเวลานั้นคุณก็จะต้องมีความชำนาญในสิ่งที่คุณทำแล้ว และโอกาสที่จะเติบโตกับงานใหม่นี้ก็มีมากครับ อาจารย์ก็จะลุ้นกับคุณไปด้วย และจะเอาใจช่วยคุณให้คุณประสบความสำเร็จในงานใหม่ที่คุณตั้งใจด้วยนะครับ มาถึงคำถามเกี่ยวกับเนื้อคู่ที่คุณถามมาว่าจะเป็นอย่างไร เมื่อพูดถึงเรื่องคู่ก็จะต้องบอกไปตามตรงว่า เส้นในมือไม่เป็นใจเท่าไหร่ครับ เพราะเนินของการมีคู่ไม่แสดงถึงเครื่องหมายสนับสนุน อีกทั้งคุณมีเส้นใจที่เป็นรองเส้นสมอง จึงเป็นดวงของการมีคู่ที่ไม่เหมือนใครครับ ก็คือถ้าหากมีคู่เข้ามาจะมีมาให้เลือกมากทีละหลายๆคน แต่ถ้าหากไม่มีก็จะไม่มีเลย เพราะใจที่เป็นรองเส้นสมองที่มีความกล้าได้กล้าเสียของคุณนั้น มีทั้งความสามารถและความมั่นใจสูง จึงทำให้ช่วงเวลาที่คุณจะต้องมีคู่กลับไม่ได้คู่ ส่วนหนึ่งก็เกิดจากความที่คุณไม่ชอบที่จะแสดงความในใจออกมา จึงปล่อยให้มันผ่านไป เมื่อเวลาล่วงเลยไประยะหนึ่ง ธรรมชาติของมนุษย์ก็จะกลับมาถามหาความรักอีกครั้ง ก็เป็นเรื่องปกติครับ แต่ก็อย่าเพิ่งหมดหวังนะครับ เพราะคุณยังมีโอกาสที่จะได้พบกับเพศตรงกันข้าม ที่จะเข้ามาสนใจในตัวคุณอยู่ เพราะเส้นวาสนาที่มาจากเนินจันทร์นั้นมีการเดินทางเกิดขึ้น ไม่เราเดินทางไป เขาก็เดินทางมาพบเรา ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง และจะเกิดขึ้นในช่วงอายุ สี่สิบเอ็ด ปีของคุณหนึ่งครั้ง และ สี่สิบสาม ปีอีกหนึ่งครั้ง และมีแนวโน้มว่าเขาจะเป็นคนอายุมากสักหน่อยนะครับ และอาจารย์ก็ได้ทำรายการคู่ที่ส่งเสริมกันไว้ให้คุณดูในท้ายจดหมายด้วยนะครับ จะมีคู่ทั้งทีก็ควรจะได้คนที่ส่งเสริมกันดีทุกด้าน โดยเฉพาะการทำมาหากินนะครับ นี่เป็นเรื่องสำคัญ ให้คุณไว้พิจารณานะครับ และสุดท้ายอาจารย์จะสรุปให้คุณได้เข้าใจอีกครั้งนะครับว่าลายมือของคุณนั้นเป็นมือที่ค้าขายได้ครับ ถ้าหากคุณไม่ประสบความสำเร็จในการทำงานประจำ จะเปลี่ยนไปค้าขายก็สามารถทำได้ เพราะเนินอาทิตย์ เนินพฤหัสกับเนินพุธในมือ ต่างก็แสดงเครื่องหมายโชคลาภทางการค้าให้เห็น และความเป็นคนที่มีคนรู้จักมากมายของคุณอีกด้วย ทั้งหมดนี้เป็นต้นทุนที่ดีครับ ที่เหลือก็จะต้องอยู่ที่ตัวเราที่จะต้องมีความพร้อมซะก่อนนะครับ จึงจะออกไปทำสิ่งเหล่านี้ให้เกิดลาภผลได้ พวกเราทุกคนทีมงานก็จะคอยเป็นกำลังใจให้คุณสามารถไปให้ถึงจุดนั้นให้ได้นะครับ และนอกจากกำลังใจที่มีให้แล้ว ก็จะขออวยพรให้คุณมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ดี ปราศจากโรคภัยทั้งหลายทั้งปวง จะคิดหรือหวังในสิ่งใด ก็ขอให้คุณสมหวังดั่งตั้งใจด้วยเทอญ ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม